อัปเดตราคาทองคำนะ 17 ธันวาคม 2568 ครับ วันนี้ราคาทองคำเปิดมาค่อนข้างสดใสนะ โดยเช้าวันนี้บวกเพิ่มขึ้นมาอีกบาทละ 350 บาทนะทำให้ตอนนี้นะราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 64,150 แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 64,250 ฮะ เกิดสถานการณ์อะไรขึ้นบ้างกับราคาทองคำตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับที่ตลาดนิวยอร์กนะราคาทองคำนะครับแกว่งตัวก็อยู่ในช่วงกรอบจริงๆเนี่ยกรอบใกล้ๆเดิมนะโดยที่ช่วงสูงสุดเนี่ยลงไปต่ำที่ 4,272 แล้วก็ช่วงสูงสุดอยู่ที่ 4,334 ฮะก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบเดิมแต่ก็มีการยกตัวแนวรับขึ้นมาได้นะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับตัวราคาทองคำในประเทศไทยเนี่ยตอนเช้าลบลงมาประมาณ 300 จนถึงตอนเย็นเนี่ยลบลงไป 650 อะไรเงี้ยนะสาเหตุก็เป็นเพราะว่าพอราคาทองขึ้นมาเหนือระดับ 4,300 เนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นใกล้ช่วงของราคาทองที่เป็น new high ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คนที่ติดดอยก่อนหน้านี้แหละนะเบิร์ดไหทองว่าก็เทขายออกมานะต่อเนื่องกันมาหลายวันนะก็เรียกว่าง่ายๆเลยก็จะอยู่ประมาณแบบนี้คือพอขึ้นมาเหนือ 4,300 กว่าๆเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถูกขายให้ถอยลงไปเหลือต่ำกว่า 4,300 พอลงไปต่ำเนี่ย 4,300 เนี่ยนะ 4,200 ไปปลายเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่พอเหนือระดับ 4,300 ขึ้นมาก็จะถูกแรงขายกดลงไปเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย 2-3 วันแล้วนะฮะก็เมื่อคืนนี้ก็ยังแกว่งตัวอยู่ในโซนเดิมครับแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อคืนนี้นะทางสหรัฐเนี่ยเขาประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยปรากฏว่าออกมาเนี่ยมีอัตราการว่างงานเนี่ยมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะแล้วก็ต้องถือว่าเป็นระดับของการว่างงานสูงที่สุดในรอบ 4 ปีเลยซึ่งก็ไม่ค่อยดีนะถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีฮะพอเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีแบบนี้นะแน่นอนเลยว่าตัวทองคำเนี่ยชอบตัวเลขที่อ่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจนะถามว่าตัวเลขออกมาไม่ค่อยดีราคาทองก็มักจะถูกผลักดันขึ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นนะทำให้ตอนเช้าวันนี้นะที่ตลาดฝั่งเอเชียนะถ้าว่าไปดู real time เนี่ยก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้นะโดยที่ real time เนี่ยจะอยู่ที่ 4,319 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์นะก็ต้องบอกว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงจากช่วงเมื่อคืนมาได้อีก18 US ดอลลาร์หรือว่าเพิ่มขึ้นมาอีก 0.4% นะก็ทำให้ตัวราคาทองเนี่ยต้องบอกว่าเช้าวันนี้ที่ทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็ยืนเหนือระดับ 4,300 ได้อีกแล้วนะอยู่ที่ประมาณ 4,320 แบบนี้นะฮะแต่ถามว่าทำไมราคาทองเนี่ยควรจะต้องขึ้นมากกว่านี้หรือเปล่าช่วงนี้นะก็อย่างที่บอกมาหลายวันแล้วนะรวมถึงวันนี้เองนะครับผมต้องบอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งจริงๆนะวันนี้ค่าเงินบาทก็แข็งขึ้นมาอีกนะอยู่ที่ 44 บาทต่อดอลลาร์นะก็ทำให้ตัว ราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นก็เพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งไม่หยุดเลยตอนนี้ก็มีคนพยายามจะออกมาวิเคราะห์ว่าทำไมค่าเงินบาทเนี่ยถึงดูแข็งมากแข็งผิดปกติแบบนี้บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่ามีการ ช่วงก่อนหน้านี้ถ้าเราไปฟังในเรื่องสแกมเมอร์เงินคริปโตเอาเงินมาใส่คริปโตโน่นนี่นั่นแล้วพอมันมีเรื่องของการกดดันเนี่ยเขาเลยคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีส่วนหรือเปล่าที่ว่ามีการแปลงค่าเงินบาทไปเป็นเงินสกุลอื่นๆไม่ได้จากเงินเทาๆอะไรทำนองนี้ซึ่งก็ยังไม่รู้นะเบิร์ดไผ่ทองก็พยายามจะไปหาคำตอบแต่แน่นอนส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุหลักอ่ะมันมาจากตัวค่าเงินดอลลาร์เองเนี่ยอ่อนมากกว่านะถามว่าทำไมค่าเงินดอลลาร์อ่อนสาเหตุหนึ่งมันกระทบชิ่งกันหลายชิ่งนะมาจากตัวค่าเงินเยนเนี่ยเริ่มแข็งขึ้นมาด้วยนะฮะเพราะว่าไอ้ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยทำนองเนี่ยนะมันก็เลยกระทบชิ่งกันหลายชิ่งเนี่ย <laughs> แต่สุดท้ายเนี่ยค่าเงินบาทดันแข็งไงพอค่าเงินบาทดันแข็งก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นได้น้อยกว่าตัว Spot Gold ต่างประเทศนะแต่อย่างไรก็ดีวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ยืนเหนือระดับ 4,300 ได้อีกครั้งหนึ่งก็มาลุ้นกันว่าตัวราคาทองจะเป็นยังไงกันต่อนะตอนนี้นะครับถ้ามาดูตัวแนวรับแนวต้านของราคาทองนะก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะคล้ายๆก่อนหน้านี้แหละจริงๆก็วนเวียนอยู่ช่วงนี้มาหลายวันแล้วนะไปดูกันก็คือถ้าไปดูแนวรับก็ 4,300 รับให้อยู่ถ้าไม่อยู่ก็ 4,272 นะครับแนวต้านก็ 4,350 4,382 นะครับส่วนตัวราคาทองคำในประเทศนะครับแนวรับก็อยู่ที่ 63,500 แนวต้านก็อยู่ประมาณ 65,000 นะใครชอบเรื่องทองคำก็ฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไหทองให้หน่อยอยู่นะ ให้หน่อยนะครับใครติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยมาคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้เลยนะแล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กันนะครับส่วนใครมีตั๋วจำนำทองนะครับเบิร์ดไหทองรับซื้อตั๋วจำนำทองนะส่งมาประเมินราคาได้เลยทางช่องแชทนะครับยินดีบริการทุกท่านให้ราคาดีแน่นอนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นลูกค้าไปไถ่ถอนพร้อมกันกับเบิร์ดไถ่ทองเสร็จแล้วเนี่ยรับเงินส่วนต่างทันทีที่หน้าโรงเลยไม่มีการโอนย้อนหลังนะรับกันสดๆได้เลยนะยินดีบริการทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ